จะไปรอให้คนเปลี่ยน เขาไม่เปลี่ยนหรอกนะ นอกจากเรานั่นแหละที่จะยอมรับกับมัน ธรรมดาแล้วเนี่ยชีวิตของคนเราที่มีข้อเสียต่างๆ และเราอยู่ใกล้ชิดแล้วเราเอื่อมระอา เราอยากให้เขาเปลี่ยน แล้วเราก็ทุกข์มากๆเลย เพราะว่าเราต้องการเคี่ยวเข็ญและใช้คำพูด รุนแรงทุกอย่างเพื่อให้คนคนนั้นเปลี่ยน จริงๆเราต้องเปลี่ยนตัวเรา เปลี่ยนใจตัวเราให้ยอมรับกับมันให้ได้ แล้วเปลี่ยนตัวเองให้เย็น การกระทบสัมผัสที่เย็นนั่นแหละ จึงจะเปลี่ยนเขาได้บ้าง การกระทบสัมผัสที่เย็นจะเปลี่ยนเขาได้บ้าง ประมาณหนึ่งเท่านั้น ยอมรับเถอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เราไม่ใช่ผู้ลิขิต จิตที่ปฏิเสธอยู่นั่นแหละที่ทำให้เราทุกข์มากมายเหลือเกิน ถ้าเราปรารถนาอะไรที่เกินกำลังกว่าที่เขาจะให้ได้ เราจะทุกข์มากๆเลย ทุกคนมีอัตตานะ เรามีความเชื่อส่วนตัวเอง ว่าตัวเองดี การที่จะยัดเยียดความผิดให้เขายอมรับมันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วสำเร็จหรอกนะ ไม่มีวันสำเร็จเลย จนกว่าเราจะเย็นแล้วเลิกพูดคำนั้นอีก เย็นแล้วเมตตา เขาจึงจะจำได้ในสิ่งที่เราเคยพูดติเขา ลองเอาสูตรแม่ไปทำดูนะ ถือศีลนิ่งแล้วเย็นแล้วมีเมตตา ไม่ว่าอีก ไม่ติอีก ไม่ทะเลาะอีก เย็นแล้วเมตตา แล้วเขาจะรีวายสิ่งที่เราเคยพูดขึ้นมาในใจเขาว่า เอ๊ะ เขาเคยติเราแบบนี้ น่าจะจริงนะ เขาอาจจะนะ อาจจะเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นหยุดเคี่ยวเข็นคน มันไม่ได้ผลเลย พูดกันดีๆ คนจะเห็น คนอาจจะสำนึกได้ แต่พูดกันด้วยคำทุ่มเถียงหรือตำหนิ หรือต้องการจิตลึกๆ ต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลง ยิ่งต้องการเท่าไหร่เขายิ่งไม่เปลี่ยน ความปรารถนาเนี่ยเป็นกิเลส ความปรารถนาเป็นกิเลส ถึงเราจะใฝ่ดีก็เป็นกิเลส มันยังเป็นความอยากอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นที่เราอยากมันเลยกลายเป็นวิบาก ที่เราไปอยาก อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เปลี่ยน อยากให้ดี และวิบากเหล่านั้นมันยังจะหมุนอยู่ในวัฏฏะแห่งกิเลสอยากอยู่ จนกว่าเราจะทำดีแล้วเมตตา แล้วปล่อยตัวยึดถือออกไป แล้วเมตตาแล้วเย็นจนเขาสัมผัสได้ ถ้าเขามีบุญเขาจะถึงกาละเปลี่ยน ถ้าบุญเขาถึงตรงนั้น จำไว้นะ ความอยากวิบากจะยิ่งยืดยาว ความเจ็บปวดจะยิ่งยืดยาว แต่การยอมรับความจริงแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยิ้มยอมหยุดเย็นอภัยเข้าใจและเมตตา ให้ได้ถึงหัวใจเรา นั่นแหละ อาจจะได้ผล นะคะ ชีวิตคือการเรียนรู้ปรับใจทำใจตลอด เรียนรู้ปรับใจทำใจ เรียนรู้ปรับใจทำใจ ไม่ได้หมายความว่าต้องสำเร็จไปซะทุกอย่าง โลกนี้คือโลกของคนที่มีกิเลสอยู่รายรอบตัวเรา มันก็คือบทบาทต่างๆที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปไม่เที่ยงอยู่เสมอ ปรับใจเก่งๆ แล้วเราก็จะทุกข์สั้นๆ แล้วสามารถที่จะสว่างแล้วไปต่อได้กับหลายๆเรื่องราวจะมีสติได้ไวขึ้นนะคะ